กับสวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เคารพมื้อนี้ทองมีสามดาวสิพาท่านผู้ชมมาหาน้องธันวาเนาะค่ะเนาะน้องธันวาฝันเมื่อคืนนี่ค่ะท่านผู้ชมคืนวันพระ ฝันเห็นปู่พญานาคมาหาเลื่อยมาเลยค่ะท่านผู้ชมพญานาคเก้าหัว เลื่อยมาหาน้องธันวาเว้าได้ค่ะท่านผู้ชมฮ้องบอกเลขสามโตวจะเป็นเลขดีเลขเด็ดตัวใดก็ไปรับชมกับน้องธันวาพร้อมกันค่ะน้องธันวาก็ยืนถ่ายอยู่นี่แหละค่ะท่านผู้ชม ก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งให้ทอมีสามดาวนำไปเด้อค่ะก็ไปรับชมรับฟังกับน้องธันวาพร้อมๆกันเลยค่ะ
สวัสดีครับน้องธันวาสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะน้องธันวาสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
น้องธันวาเด็กมีเส้นครับ FC เนาะ งวดที่ผ่านมาครับต้องมีเขาจังๆเนาะครับเนาะ
ค่ะ ที่พอมาบอก 0303 เขาจังๆค่ะ
ครับ ครับผม พี่พอมาบอกถูกทั้งบ้านครับ เลยมาตามอีกครั้งหนึ่งครับ ฝันว่าจังไหนครับน้องธันวาเล่าสู่ฟังหนะครับ
ฝันเห็น ปู่พญานาค
ฝันเห็นปู่พญานาค
เก้าหัวครับ
ฮะ
เก้าหัวครับ
ปู่พญานาคเก้าหัว
ครับ
ป๊าดโถ
เป็นสีเขียวออกทองๆครับ
สีเขียวออกข้างๆ
ลอยอยู่ในน้ำ แม่ใหญ่ครับ
ครับ
เพิ่น ก็เลื่อยขึ้นมาเพิ่นก็มาบอกว่า หนูอย่าเล่นน้ำนะระวังตกน้ำ
ครับ
ที่นี่ครับ เพิ่นก็บอกครับ บอกเลขครับ
ครับ
เพิ่นบอก421ครับ
421
ครับ
อืม ปู่พญานาคเก้าหัวเลยบ่
ครับ เก้าหัว
421
ครับ
ฝันวันไหนครับนี่
ฝัน
ฝันตอนไหน ฝันได้กี่วันแล้ว
ฝันได้1 วันครับ
ฝันได้หนึ่งวัน
ครับ
ฝันเมื่อคืนนี้เนี่ย
ครับ
เมื่อคืนนี่เป็นวันพระแล้วครับคันถามว่าฝันได้หนึ่งวันเนาะครับ FC เนาะ412
ครับ
421หรือ 421อุ้ยเกือบตรงกันกับเลขของพ่อ
421 ค่ะ
เลขที่พ่อมาบอกนี่ตัวไหนนะ412ไม่แม่นบอกครับ อืมพี่พ่อมาบอกอีกไหมครับ
ไม่ครับ
ไม่มาเลย
ครับ
อืม ปู่พญานาคบอก421ครับ FC ผีพ่อบอก412เอา ลองเบิ่งกับน้องธันวาครับเลขสองตัวจำได้ไหมน้องธันวาผีพ่อมาบอก
จำได้ครับ
ตัวไหนครับ
ถ้าเลขสามตัวก็จะเป็น412ครับถ้าเลขสองตัวก็จะเป็น38ครับ
ครับ 38
ครับ
เก้าหัวเลยบ่ครับปู่พญานาค
ครับ
พูดมาเลย
ครับ
โอ้ ตัวสีทอง โอ้ยสีเขียว
ตัวเขียวๆออกทองๆครับ
ไม่ได้แปลงร่างเป็นคนเป็นอะไรไหม
ไม่ครับ
เป็นพญานาคลอยมาเลย
ครับ
ครับน้องธันวากลัวไหมล่ะ
กลัวอยู่นิดนึงครับ
กลัวนิดนึง อย่าไปเล่นน้ำนะเดี๋ยวตกน้ำนะ เออดีแล้วปู่พญานาคมาบอก เก้าหัวครับ FC เลขสองตัวท่านบอกไหมปู่พญานาคบอกไหม
ไม่ครับ
ไม่ได้บอก โอ้เสียดายเนาะครับเนาะ เอาบ่เป็นหยังครับได้เลขสามตัวล่ะครับท่านผู้ชมจ๊ะจ๊ะจังๆครับให้รวยต่องวดนี่ล่ะเด็กมีเส้น เนาะ พ่อก็ไม่มาเลย
ครับ ไม่ครับ
ฝันเห็นผีอะไรไหม
ไม่ครับ
ผีก็ไม่มาฝมาหาครับผมอ้าวบ่เป็นหยังนี่แหละครับเด็กมีบุญครับฝันคืนวันพระเนาะลองเอาไปซื้อลอตเตอรี่ลองเบิ่งครับกับน้องธันวาครับ
ครับ
เป็นเลขตัวเก่าตัวเดิมแหละครับกับพ่อมาหาเพียงแต่สลับกันนิดเดียวเนาะครับต้องมีสามดาว
ค่ะ
ขอให้แสนแตกอีกครับท่านผู้ชมงวดที่ผ่านมา0303ครับ กับบ่เป็นหยังเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ ก็เป็นแนวทางครับคันถามมักเลขชุดนี้ครับแต่บ่าวแอมเราทงก็มีของติดไม้ติดมือมาฝากน้องธันวาคือเก่าล่ะครับท่านผู้ชม มีหยังอีกครับ น้องธันวา
ภาษา
มีอะไรอีกไหมภาษาเยอะโอ้เอาภาษาเยอะเบิ่งบาดนี่ <laughs> น้องเพิ่นอยากเว้าภาษาเยอะให้ FC ฟังครับท่านผู้ชม นี่ล่ะเด็กสลาดเด้นี่ เด็กสลาดเด็กสลาด เลขสามตัว
ถ้ารวยลบก็จะเอาไปแล้วใช่ไหม
ฮะ
รวยลบ
รวยลบนี่มันแปลว่าอะไร
ไก่ชน
ไก่รวยลบนี่ไก่ชน เอาคำว่าวัวล่ะ
บัวเลาะ
บัวเลาะ
ครับ
บัว
ถ้าคำว่าหมาก็จะถ้าคำว่าสุนัขนะมันก็จะเป็นจอ
หมาจอ
จอ
หมานี่ก็จอโอ้ยปีจอนี่ก็เป็นหมาก็แปลว่าหมา
จอสุนัข
อืม ชวด ชวดนี่แปลว่าน้ำ <laughs> ไหลแบบชวดสรู้คานฮะ
ใช่น้ำ น้ำน้ำนะถ้าเป็นน้ำก็จะเป็นคำว่าเดีย
ชวดนะ เดียโอ้นึกว่าจอจอนี่สุนัขนึกว่าชวดนี่เป็นน้ำชวดสรู้ขานเถาะ <laughs> เถาะนี่ก็กระต่ายแมันบ่
ชวดกับหนู
เออบ่เออชวดหนูเนาะโอ้ขอโทษ
อืม
ค่ะ
ขออภัยปีชวดหนู
แล้วแตงโมก็แจปูม
แตงโม
ครับ
เอาอะไรนะ
เจปูม
แตงโมแจปูม
ภาษาสวยแปลว่าแจปูม แตงโมแจปูม ครับผมโอ้เก่งหลายครับ FC เนาะนี่ล่ะครับน้องธันวาอยู่ปอได้ก็ครับน้องธันวา
ป.3ครับ
ป.3ครับนี่เด็กบริสุทธิ์นะครับท่านผู้ชมมักสิฝันแปลกๆปู่พญานาคมักจะมาหาเนาะครับเนาะ ส่วนมากไปถามนี่ถามเลข มีแต่เด็กน้อยล่ะครับฝันเห็นปู่พญานาคครับ อ่ะก็ขอปิดคลิปไปเพียงเท่านี้ครับเดี๋ยวสิจดตัวเลขไว้แคปหน้าจออีกครั้งหนึ่งเนาะครับเนาะบ่ว่าสิเป็นเลขผีพ่อแล้วก็เลขปู่พญานาคครับ9หัว แต่บ่ต้องแปลเอากับพญานาคเนาะครับต้องมีสามดาว
ค่ะ
เพราะว่าเพิ่นบอกตรงๆแล้วครับ FC พญานาคกี่ตัวเก้าหัว
ตัวเดียวครับ
ตัวเดียว91ซะเป็นหยังหลัง ตัวหนึ่งเก้าหัว9119กับกันไว้นำจักหน่อย
ค่ะ
ครับอ่ะ เพื่อไว้เนาะครับเนาะกันไว้ครับขอบคุณครับน้องธันวาขอบคุณครับสวัสดีคร
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณคร
ับ
น้อังธันวา
บขอบคุณครับ
ครับผม
ขอบคุณค่ะ
แต่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวแอม
นี่นะคะท่านผู้ชมเลขของน้องธันวากับท่านผู้ชมผีพอมาบอกกับ412กับท่านผู้ชม ปู่พญานาคมาบอกกับ421แล้วก็ผีพอมาบอก3838กับท่านผู้ชมก็ขอให้มิโชคมิลาภกับน้องธันวาเนาะค่ะเนาะประจำงวดวันที่16มีนาคมพศ2567ค่ะสำหรับคลิปนี้เท่ามี3ดาวกับศิลาท่านผู้ชมไปก่อน เจอกันคลิปหน้าค่ะขอให้จุกโชคมันหมานเฮงเฮงรวยๆค่ะก็อย่าเพิ่งพาไปใส่แล้วค่ะท่านผู้ชม ทองมีสามดาวมีของดีมาฝากท่านผู้ชมค่ะ รับชมเมืองของดีกระเบาแอมละทงกันเลยค่ะ
เบาแอมมาทรงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดนี่มาฝาก FC ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเลือกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ ไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะอู้ดีคักครับท่านผู้ชมไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้ เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างอะเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอา ใช้เลยใช้เลยใช้เลย เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ
ค้รับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสามลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็น9ครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุอุ้ยน้องเบิร์ดเนาะเป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผม ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชมบ่าวแอมมาตรงหยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยน้ำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก FC เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า หยังกายผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่เลยเลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังสิครับหมุนๆจังสิครับแล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งนะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพีแอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่งวัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง เบาแอมเราทงกับบัวล่อซ่าครับเอาไปฝาก FC ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใส่เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใส่เอาไปท่าครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ FC นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก FC บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่1ร่ำรวย30ล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
แบบ ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผมสาธุสาธุ
ครับ ครับ